ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูแบบ random นะครับ ช่องของเราจะมีทั้ง random และ pickacard สลับกันไปตามความเหมาะสมนะครับ และแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆตอนนี้ เออ ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้หกดาบ Six of Swords คนทางไกลแน่ๆ ไม่ว่าจะไกลมากไกลน้อยหรือไม่ค่อยได้เจอกันอะไรทำนองนี้นะครับนะ แล้วก็ โอ้โหสองถ้วย Two of Cups เนื้อคู่ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาสองถ้วยไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับ ในหัวข้อความสัมพันธ์นะครับ เออ สี่เหรียญ Four of Pentacles รู้ละ ต่างคนมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทยอยทำไป จึงอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาพบปะกันบ่อยนักนะครับ หรือแม้แต่เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้นะ ที่ยังไม่คุ้นเคยกันสักเท่าไหร่ชัดๆเลย เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังค่อยๆก้าวหน้าณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงิน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะครับ ค่อยๆก้าวหน้า โอ้สองไม้เท้า Two of Wands มีโอกาสที่คุณกับเขาจะมองอนาคตร่วมกันอยู่นะ เออในฐานะอะไรอย่างไร Temperance โอเค ชัดเจน คุณรู้จักกับเขาแล้วนะครับ เป็นคนรู้จักกันนี่แหละ อืม ราชาเหรียญ King of Pentacles ไม่ธรรมดา อืม The Lovers เฮ้ย มีทั้งสองถ้วยทั้ง The Lovers วันนี้ คุณคบกันอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย เออ หรือเพิ่งจีบจีบกัน เออ พลังงานน่าสนใจวันนี้ โอ้ The Hermit มีคนบางคนเหงา อ่า มีความคิดถึงกันชัดเจนมากมาย ดีงามวันนี้ โอ้โห สองเหรียญ Two of Pentacles ชัดๆ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการบริหารจัดการชีวิตส่วนตัวของตัวเองให้เกิดผลดีสูงสุดและไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ มีความคิดถึงกันมาก หัวข้อนี้ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆตอนนี้ ไม่ใช่แค่เขาคิดถึงคุณละมั้ง คุณก็น่าจะคิดถึงเขาด้วย ผมมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว เป็นคนที่อยู่ห่างทางไกลนะครับ ย้ำว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะรู้จักกันแล้วเคยเจอกันแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นอะไรกันมากมายนักมีโอกาสที่จะเป็นมิตรใหม่เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเจอได้ไม่นานหรือเพิ่งรู้จักกันไม่นานสักประมาณอย่างน้อยอันหนึ่งเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วอะไรแบบเนี้ยเป็นมิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือบางท่านที่เพิ่งจะจีบกันด้วยนะแต่ที่แน่ๆคืออยู่ไกลกันไม่ว่าจะไกลมากไกลน้อยก็แล้วแต่แต่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนหรือถ้าไม่ได้ไกลกันมากทำนายอีกอย่างหนึ่งว่าคุณกับเขามักจะมีช่วงเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันคลาดกันไปคลาดกันมาคุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งอะไรแบบนี้ได้เช่นกันแต่ที่แน่ๆพลังงานวันนี้ดีมากไพ่ดีทุกใบไม่มีไพ่เสียเลยนะครับนะอ่าเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมีทั้งสองถ้วยทั้ง The Lovers เนี่ยผมไม่อยากจะทายไปเป็นอย่างอื่นเลยนะมันตีความได้ชัดๆเลยว่าเป็นเนื้อคู่เป็นคู่รักชัดๆคุณคิดถึงแฟนอยู่หรือเปล่าหรือแฟนคุณนั่นแหละที่คิดถึงคุณนะครับอันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งถ้าคุณที่มีแฟนมีคู่แล้วประมาณนี้นะเป็นไปได้ว่าคนที่อยู่ห่างไกลกันแฟนคุณที่อยู่ไกลกันคนรักที่อยู่ไกลกันจะมีความคิดถึงกันแต่ถ้าเป็นคุณคนโสดยังไม่ได้มีใครสองใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคนที่เพิ่งรู้จักกันนั่นแหละเขาคิดถึงคุณมากเขาอยากมาเจอคุณมากกรณีที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันแปลว่าเขาอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณอยากมาจีบคุณมีความคิดถึงคุณมีความปรารถนาบางอย่างในใจอยากมาพูดดีๆมาพูดมาคุยกับคุณหรือว่ามาสารภาพรักอะไรแบบนี้บางทีการสารภาพรักอาจจะดูเร็วเกินไปในบางท่านแต่ก็ไม่แน่นะครับบางคนเจอกันสองสัปดาห์เดือนหนึ่งหรือ สองสาม เดือนคบกันแล้วก็ได้สมัยนี้นะมันไม่ได้ความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าต้องคบกันเป็นสามปีห้าปีเจ็ดปีแต่อย่างใดถ้าคนรู้ใจกันมองตาก็รู้ใจแบบนี้ระยะเวลาแค่ไหนก็คบกันได้รักกันได้สองถ้วยมากับ The Lovers เนื้อคู่ชัดๆเลยนะถ้าไม่ใช่แฟนคุณถ้าเป็นคุณคนโสดที่ยังไม่มีแฟนนะผมทำนายเลยว่าเป็นมิตรใหม่ของคุณที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานและอยู่ไกลกันไม่ได้เจอกันบ่อยๆแบบนี้คนคนนี้คิดถึงคุณมากแล้วเขาตอนนี้เขาทำอะไรอยู่มีโอกาสที่เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบอะไรไปแบบนี้หรือแม้แต่ในบางท่านกำลังสร้างบ้านหรือซื้อสถานที่อยู่อาศัยซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถอะไรแบบนี้กำลังลงทุนเพื่อตัวเองอยู่กันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างลงทุนเพื่อตัวเองเพราะความคาดหวังที่จะได้มีอนาคตที่ดีร่วมกับใครสักคนซึ่งเขาหมายถึงคุณนะครับซึ่งเขาเล็งๆคุณอยู่ว่าเขาอยากจะมีอนาคตที่ดีร่วมกับคุณช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการเติบโตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวสุขภาพหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้จะดีงามถ้าค่อยเป็นค่อยไปกรณีที่เป็นคนที่มีคู่แล้วอยู่ห่างกันขอทำนายว่าความสัมพันธ์คุณยังดีอยู่มีการเจริญเติบโตงอกงามที่ดีแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเติบโต ยิ่งคุณห่างกันยิ่งคุณคิดถึงกันความรักคุณยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นกรณีคนมีคู่นะครับนะส่วนคนโสดนะครับทำนายได้ว่าคนที่คุณเพิ่งรู้จักกันนี้เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณใจจะขาดแล้วแต่เขาอาจจะยังมาไม่ได้หรือยังไม่มีโอกาสที่เหมาะสมอะไรแบบนี้ต่างคนต่างยังมีเรียกว่าการมองอนาคตแพลนอนาคตของตัวเองการพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อร่ำเรียนเพิ่มหรือว่าทำงานใดๆก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาในบางท่านในบางคู่อาจจะมีการเปรยๆเรื่องอนาคตไว้คร่าวๆแล้วว่าอนาคตอยากทำอะไรที่ไหนอยากใช้ชีวิตยังไงแบบนี้เอออาจจะยังไม่ใช่การจีบกันตรงๆในบางคู่แต่บางคู่ที่จีบกันตรงๆแล้วเป็นไปได้ว่าเขากำลังวางแผนอนาคตร่วมกับคุณอยากจะใช้ชีวิตกับคุณแบบนี้ซึ่งคุณเองก็เห็นดีเห็นงามนะครับเอาตรงๆแล้วพลังงานวันนี้ดีมากเลยนะตามหน้าไพ่เรียกว่าเป็นความเห็นที่ตรงกันของคนสองคนนะครับถ้าคุณทั้งสองคนยังไม่ใช่คู่รักกันพยากรณ์ทำนายได้เลยว่าอนาคตมีโอกาสลงเอยกันสูงมากนะคุณกับเขาถ้ายังไม่ใช่คู่รักกันช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขามีความคิดมีไอเดียมีจินตนาการมีอะไรก็แล้วแต่ที่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันการวาดฝันวาดภาพในอนาคตร่วมกันค่อนข้างชัดเจนคนที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันมีโอกาสลงเอยกันสูงมากนะครับ และเมื่อคุณกับเขาถ้ามาเกี่ยวข้องกันแบบคู่รักนะครับคุณกับเขาจะมีความเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดีมีเรียกว่าชีวิตที่สุขสบายมั่งคั่งมั่นคงได้เลยนะครับนะส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ย้ำนะคนที่มีคู่แล้วนั่นแปลว่าคู่ของคุณดีอยู่แล้วสามารถพัฒนาเติบโตไปได้เรื่อยๆถึงขั้นลงหลักปักฐานแต่งงานนะครับถ้ามีระยะห่างอยู่แบบนี้อาจจะทำให้คิดถึงกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ขอให้มั่นใจว่าระยะทางไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้ยิ่งห่างกันยิ่งคิดถึงกันความสัมพันธ์คุณยิ่งแน่นแฟ้นนะคนที่มีคู่นะส่วนคนโสดตอนนี้อาจจะมีความเหงาบ้างและถ้าคนที่จีบกันใหม่ๆนะครับคุณจะยิ่งโหยหาซึ่งกันและกันเลยไม่ว่าจะเป็นการโหยหาทางใจหรือโหยหาทางร่างกายเสน่หาบางอย่างอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับบางทีอยู่เงียบๆคนเดียวมันก็เหงาเราเข้าใจได้ประมาณนี้อย่างไรก็แล้วแต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตส่วนตัวทำธุระส่วนตัวไปก่อนเรื่องอนาคตค่อยว่ากันดูทรงไพ่มาขนาดนี้แล้วคุณกับเขามีอนาคตร่วมกันอย่างดีแน่นอนเลยนะคุณที่มีคู่แล้วย้ำว่าความสัมพันธ์คุณจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นยิ่งคิดถึงกันยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นส่วนคนโสด คนคนนี้ที่คิดถึงคุณอยู่นี้มีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นคนรักคู่รักของคุณได้อย่างสูงมากคนที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันมีโอกาสบอกความในใจมีโอกาสแสดงความในใจมีโอกาสบอกชอบกันส่วนคนที่บอกชอบกันแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปและคนที่จีบกันแล้วมีโอกาสจีบติดสูงมากไม่ว่าเขามาจีบคุณหรือคุณจีบเขาก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสจีบติดสูงมากมีโอกาสใจตรงกันสูงมากประมาณนี้คนคนนี้นะคิดถึงคุณมากมากมากณเวลานี้เขาเฝ้า นับวันนับคืนว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอกันอีกอะไรแบบนี้ ระหว่างที่ยังไม่ได้เจอกันนี้ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็โทรหากันวิดีโอคอลอะไรกันไปก่อนได้นะครับ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในระยะทางไกลได้นะครับแต่ถ้าในบางท่านคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีการห่างไกลกับใครไม่ได้คิดถึงใครเลย นั่นอาจจะแปลว่ามีใครบางคนแอบชอบและแอบคิดถึงคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ พลังงาน The Lovers และสองถ้วยชัดเจนว่ามีคนชื่นชอบคุณอยู่แน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดโสดหรือมีคู่ขอให้รับรู้ไว้เลยว่ามีคนทางไกลคิดถึงคุณอยู่มากๆนะครับ ตอนนี้นะเวลานี้นะโอเคนะ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติม มีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห Strength Strength ออกมาเห็นเห็นนะครับ เปิดกันเห็นเห็นใบนี้บ่งบอกชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะในสถานะใด คนที่คิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณมาก อยากเจอคุณมาก เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารัก หญิงสาวกับสิงโตเชื่องเชื่องตามหน้าไพ่ Strength นะครับ มายืนยันว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ด้วยดี คนคนนี้คิดถึงคุณมาก และเขากำลังพยายามจัดสรรเวลาหาเวลามาเจอคุณอยู่นะครับ รับไว้นะดวงดีแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ